วันนี้จะพาไปเที่ยวน้ำตก แถว เพชรบุรี ชื่อน้ำตกอะไรวะเดี๋ยวดูก่อน จำชื่อไม่ได้แล้ว น้ำตกผาน้ำหยด อยู่ เพชรบุรี มัน
มันเป็นไงอ่ะ
อยู่ มันจะเป็นชั้นอะเหมือนดอกเห็ดอะประมาณ3ชั้นนะที่เขาว่ากันนะไม่เคยไปเหมือนกันพอดีว่าเข้าไปดูเนี่ยเข้าไปดูในนี่แล้วมันบอกว่า อยู่ห่างจากหัวหินเราไปประมาณ40 กิโลอะ ไม่ไกลนะเราก็เดินทางประมาณ45 นาทีถึงชั่วโมงนึงอะ ก็ไปถึงแล้วนี่เรามาถึง หนองพับแล้วครึ่งทางแล้ว20 กิโลแล้วเหลืออีกประมาณ20 กิโลเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปถึงแล้ว แต่ก่อนจะไปนะต้องเข้าไปศึกษาดูข้อมูลก่อนนะเขามีเวลาเปิดปิดนะเขาเปิด7 โมงแล้วก็ปิดบ่าย3 โมงนะครับแล้วก็ถ้าเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ ก็จะมีเวลาเปิดปิดอีกเหมือนกันก็เข้าไปดูเพราะ นี่ก็ใกล้ถึงวันแม่แล้วใช่ไหมเผื่อใครมาเที่ยวหัวหินก็อยากพาแม่มาเที่ยวน้ำตกก็ต้องเช็คดูเวลาด้วยเขาจะมีให้อัปเดต ก็เข้าไปเช็คดูแล้วกันว่า เขาจะมีเวลาเปิดปิดอะไรยังไงแต่นี่เดี๋ยวเราใกล้จะถึงแล้ว ของเรามันอยู่ใกล้ไงเราอยู่หัวหินเราวิ่งมา ท่ายางมันขึ้นอำเภอท่ายางอะ เพชรบุรีแต่เราอยู่ข้างหลังมันใกล้เรา40 กว่ากิโลก็ถือว่าไม่ไกล ใกล้กว่าน้ำตกปลาละอูด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าความสวยงามมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูที่ น้ำตกเลยครับ ไปเลยครับ โอเคครับผมมาถึงแล้วครับ เดินทางไม่ไกลครับ นี่นะครับทางเข้าครับ แหล่งท่องเที่ยวน้ำตกผาน้ำหยดนะครับ ก็จะเข้ามา ตรงนี้นะครับแล้วก็ จะมีบริการ รับฝากรถ คันละ50 บาทนะ เมื่อกี้เราจ่ายไปแล้ว โอเคครับก็จะเข้ามาในมันจะเป็นประมาณแบบว่าไร่ของ ชาวบ้านครับ ก็จะค่อนข้างหายากนะผมว่าเมื่อกี้ผมเลยไปแล้วแหละผมถอยรถกลับมา นี่ครับเราก็จะวนไปเรื่อยๆครับ ก็คือยังเป็นเส้นทางธรรมชาติอยู่นะคนยังไม่พลุกพล่าน ก็ เขา บอกกันว่าต้องเดินทางไปประมาณ เป็น กิโล1 กิโลเมตร 1.2 เราไม่รู้ครับแต่เรา ไป พร้อมกันกับท่านผู้ชม ตามมาเลยครับ ถนนก็จะค่อนข้างที่จะแบบว่า ตามสภาพนะครับ ก็ดีนะยังดีไม่ได้ขรุขระอะไร นี่ผมเห็นเหมือนว่าเขาเอารถไถมา ทำถนนใหม่
นี่ก็จะเป็นห้องน้ำข้างถนนนะครับ
ใช่เหรอ
ฮาเลมฮาเลม
โอ้ นี่ไง นี่เขาจะบอก
เนี่ยทางขึ้นเนี่ย
ก็คือเราต้องจอดรถตรงนี้ ใช่ไหม
ใช่ใช่
งั้น
นะครับทางขึ้น
อ่ะโอเคเดี๋ยวลงมาถ่ายข้างล่างครับเดี๋ยวเราจอดรถไว้ตรงนี้ สวัสดีครับผมพบกับเชฟตัวลายครับวันนี้พามาเที่ยวครับที่ นี่ฮะ น้ำตกผาน้ำหยดนะครับแต่ว่าเป็นเส้นทางธรรมชาตินะครับต้องเดินป่าขึ้นไปนี่ครับ 1.5 กิโลครับเดี๋ยวตามมาเลยครับว่าข้างในน้ำตกสวยขนาดไหนครับตามมาเลยครับ นี่ฮะ เส้นทางธรรมชาติก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวให้ผู้ช่วยเชฟเดินขึ้นมาก่อนนะครับ ท่านไหนที่จะมานะครับผมแนะนำว่าคุณต้องเตรียมหนึ่งน้ำนะครับแล้วก็อาหารเตรียมเสบียงมาด้วยนะครับ เพราะว่าข้างใน ไม่มีอะไรขายไม่มีของขายธรรมชาติล้วนๆครับถ้าคุณไม่เตรียมอะไรมา คุณจะอดครับ โอเคครับผม แต่ก็ถ้าท่านไหนที่เตรียมของมาแล้วก็เวลากลับออกไปก็ช่วยกันนะครับรักษาความสะอาดดูแลความสะอาดนะครับเพื่อเราจะได้มีน้ำตกที่สวยไว้ให้ลูกหลานเราได้มาดูกันต่อไปครับตามมาเลยครับ นี่ยังไม่ถึงนะครับ ผ่านมาแล้ว ร่องเล็กๆหนึ่งร่อง
ผ่านมาแล้ว50 ปี
เดินไปครับ ข้างหน้ายัง
ต้นไม้นั้นสูงใหญ่
เหนื่อยแล้วเนี่ย ต้นไม้ใหญ่นะ ดูต้นโน้นครับ เดี๋ยวให้กล้องแพนไปดูต้นโน้น ต้นใหญ่ไหม เอ้าลืม
ต้นไม้
มันแห้ง
ตอนนี้ใกล้จะถึงแล้วนะครับ
ขอพักก่อนครับ เหนื่อย ไม่มีแรงเลย เหนื่อยครับเราต้องเดินทางอีก เท่าไหร่นะ
600 เมตร
600
600 เมตรครับเดี๋ยวก็ถึงแล้วแต่ตอนนี้เริ่มจะไม่ไหวแล้วครับ
ป่านี่แบบอุดมสมบูรณ์มากครับเขียวขจี
น้ำเย็นมากเลยครับ การเดินป่าของแท้เลยนะ
มา
ยังไงครับ
โอเคไหม
โอเคครับไป
ไป
โอ้โหสุดยอดมากวันนี้
ต้องกดไลค์แล้วนะครับต้องกดไลค์เยอะเลยนะครับ โอเคครับผม ในสุดแล้วก็เดินทางมาถึงครับ ด้วยความเหน็ดเหนื่อยครับ แต่มันก็คุ้มครับ ตามมาดูภาพเลยครับ สุดยอด ของพี่ วันนี้เราน่าจะเป็นกลุ่มแรกนะครับที่ขึ้นมาพิชิต ดูครับความสวยงามของธรรมชาติครับ
ได้แล้วได้แล้ว
ทิ้งบัง นั่ง ได้ไหมแดงหรือจะยืน ได้ฟิวไหมได้เห็นน้ำตกไหม เอาไปล้างเลย
<laughs>
โอเคครับผมและแล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับ น้ำตกผาน้ำหยดครับถ้ามาถึงที่นี่แล้ว คุณไม่ไปเล่นน้ำถือว่าคุณพลาด ไป
ไปเลยครับ
โคตรเย็นเลยครับสุดยอด
เอาดิพี่ปิงกระโดดดิ <laughs>
โอ้เย็นเย็น
เหนื่อยแล้วครับเหนื่อยแล้ว ชื่นใจครับ ผมกับการ เดินทาง 1.5 กิโลเมตรครับ ที่แบบว่า โอ้ยเหนื่อยยังเหนื่อยอยู่เลย แต่ได้มาเห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วก็ ถือว่า หายเหนื่อยครับ โอเคครับผม ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ